สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีข่าวส่งตรงมาจากตะวันออกกลาง ซึ่งก็เกี่ยวกับนะครับผมความตึงเครียดในภูมิภาคที่สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง หลังจากที่อเมริกาเนี่ยนะครับผมได้ตัดสินใจส่งฝูงเครื่องบินรบ F-22 ซึ่งเป็นเขี้ยวเล็บหลักของทัพอากาศสหรัฐไปประจำอยู่ในอิสราเอลเพื่อขู่อิหร่านกับเลบานอนนะครับหลังจากที่ทั้งสองประเทศนี้เนี่ยนะครับผมได้มีการประกาศให้คำมั่นเลยนะครับผมว่าจะแก้แค้นอิสราเอลอย่างหนักที่สุดหลังจากที่อิสราเอลเนี่ยนะครับผมได้ทำการลอบสังหารผู้นำคนสำคัญนะครับผมของทั้งกลุ่มฮามาสและฮิสบอลเลาะห์ซึ่งทางอิหร่านนี่ก็ได้ตอบโต้โดยการส่งฝูงโดรนนะครับผมถล่มฐานทัพอากาศของสหรัฐที่ประจำอยู่ในประเทศอิรักทำให้เจ้าหน้าที่อเมริกันเนี่ยนะครับผมบาดเจ็บหลายราย เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง และการส่ง F-22 ไป standby ในอิสราเอลเนี่ยนะครับผมมันส่งผลกระทบหรือ Impact ยังไงต่อเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเรามารับชมข่าวนี้กันเลยดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดพูดถึงอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับผมมันเกิดขึ้นหลังจากการนะครับผมที่ทางอิสราเอลเนี่ยได้ทำการลอบสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับผมฝ่ายการเมืองของทั้งกลุ่มฮามาสอย่างนายอิสมาอิลฮานิเย่และผู้บัญชาการอาวุโสของฮิสบอลเลาะห์อย่างฟูอาร์ตชุครือโดยที่นายอิสมาอิลเนี่ยนะครับผมถูกลอบวางระเบิดในห้องพักของเขาใจกลางกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านเลย ส่วนของนายฟูอาร์ตเนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะโดนลอบสังหารจากการโจมตีทางอากาศ ซึ่งก็เกิดขึ้นในกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจเช่นเคยนะครับผมของอิสราเอล โดยที่อิสราเอลเนี่ยนะครับผมได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละเรื่องของการจัดการกับเป้าหมายสำคัญที่อยู่ลึกเข้าไปในใจกลางดินแดนของข้าศึก เป้าหมาย2รายนี้เนี่ยก็เป็นรายล่าสุดของทางอิสราเอล ซึ่งทางการอิหร่านเนี่ยก็ออกมานะครับผมประณามการกระทำครั้งนี้และสัญญานะครับว่าจะทำการแก้แค้นอิสราเอลอย่างหนักหน่วง โดยที่นะครับผมทั้งทางฮิสบอลเลาะห์และอิหร่านนี่ก็ได้ทำการโจมตีเป้าหมายใส่ทั้งอิสราเอลนะครับผมและสหรัฐอเมริกา ผู้ที่เป็นพันธมิตรนะครับผมกับอิสราเอลอย่างเหนียวแน่น โดยที่ฮิสบอลเลาะห์เนี่ยนะครับผมได้ทำการโจมตียิงจรวดนะครับผมใส่ทางตอนเหนือของอิสราเอลจำนวนหลายสิบลูกเช่นเดียวกันกับทางอิหร่านนะครับผมที่เลือกโจมตีเป้าหมายใส่ฐานทัพอากาศของสหรัฐอย่างฐานทัพอากาศอัลอาซาดที่อยู่ในอิรักนั่นเอง ซึ่งการโจมตีเนี่ยนะครับผมก็มีจรวดหลายลูกที่เล็ดลอดการป้องกันทางอากาศ และเข้าถึงเป้าหมายทั้งอิสราเอลและฐานทัพอากาศดังกล่าวทำให้มีผู้สูญเสียและผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งเมื่อทางสหรัฐเนี่ยนะครับผมถูกโจมตีนายออสตินลอยเนี่ยนะครับผมรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐและอดีตผู้บัญชาการ US Central Command หรือหน่วยบัญชาการสูงสุดที่ได้รับมอบหมายนะครับผมให้จัดการกับพื้นที่อย่างตะวันออกกลางหรือเอเชียกลางเนี่ยก็ได้ตัดสินใจยกระดับนะครับผมการป้องกันของสหรัฐโดยการส่งฝูงเครื่องบิน F-22 จำนวน1 squadron นะครับผมหรือ 1 ฝูงบินเพื่อเข้าไปประจำการในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งนะครับผมการส่ง F-22 ไปเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆเลยนะ เพราะ F-22 เนี่ยนะครับผมไม่เคยถูกส่งเข้าไปประจำการในตะวันออกกลางเพื่อเตรียมไว้ใช้ต่อสู้กับอิหร่านแบบนี้ ซึ่งหลายคนที่อาจจะไม่รู้จักเครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นมานะครับผมว่าแล้วส่ง F-22 ไปเนี่ยมันต่างจากส่งเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆ ไปตรงไหนบ้างล่ะ F-22 เนี่ยนะครับผมนับว่าเป็นเครื่องบินนะครับผมลำหนึ่งที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกที่ถูกสร้างมาในปัจจุบันเลยก็ว่าได้ ถึงอาจจะมีนะครับอายุการใช้งานที่มากสักนิดหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ F-22 เนี่ยอเมริกาเนี่ยนะครับผมไม่ได้ขายให้ใครเลย เก็บไว้ใช้แค่ประเทศเดียวนะครับผมซึ่งแตกต่างจาก F-35 ที่เป็น Stealth Fighter เหมือนกันเนี่ยที่ F-35 เนี่ยนะครับผมได้รับการร่วมมือนะครับผมจากชาติพันธมิตรหลายชาติในการร่วมพัฒนาและสร้างซื้อและใช้งานมันนะครับไม่เหมือนกับ F-22 จุดที่มันแตกต่างจากเครื่องขับไล่ทั่วๆไปเนี่ยก็คือ 2 อย่างหลักๆ เลยแล้วกันพูดง่ายๆ 1 คือความเร็ว 2 คือความเป็น Stealth Fighter ของมัน F-22 เนี่ยทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณมัค 2.25 หรือถ้าตีเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,400 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง คือเร็วโคตรๆ ในขณะที่ F-35 เนี่ยนะครับผมที่เป็น Stealth Fighter Jet เหมือนกันเนี่ยทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณมัค 1.6 หรือที่ประมาณ 1,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเรื่องของการตรวจจับหรือ Radar Cross Section เนี่ย F-22 เนี่ยนะครับผมก็จัดว่ามีฟีเจอร์ของการ stealth ที่อยู่ในอันดับต้นๆของโลก เพราะขนาดบนเรดาร์ของ F-22 เนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 0.0001 ตารางเมตร หรือถ้าเทียบเป็นความใหญ่เนี่ยนะครับมีขนาดเล็กกว่านกกระจอกตัวหนึ่งซะอีก แต่ในขณะที่ F-35 ซึ่งก็ขึ้นชื่อเรื่อง Radar Cross Section ที่ต่ำแล้วเนี่ย ขนาดของมันเนี่ยนะครับผมเทียบเท่ากับนกตัวใหญ่ๆ สักตัวหนึ่งซึ่งก็แตกต่างกันเยอะนะครับ ซึ่งพออเมริกาส่งเครื่องขับไล่ที่เทพที่สุดของพวกเขาไปประจำอยู่ในตะวันออกกลางเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการขู่อิหร่านไปในทางอ้อมๆเลยนะครับผมบอกว่าถ้าอิหร่านทำอะไรสักอย่างมาใส่ฐานทัพอเมริกาอีก หรือทำให้เจ้าหน้าที่หรือพลเมืองสหรัฐได้รับบาดเจ็บเนี่ย อเมริกาจะสามารถส่งเครื่อง Stealth Fighter บินผ่านเรดาร์ของอิหร่านเข้าไปโจมตีได้ลึกถึงกรุงเตหะราน ได้ภายในไม่กี่นาที โดยที่ทางอิหร่านเนี่ยจะไม่รู้ตัวยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะถ้าเกิดเป็นเครื่อง F-15 หรือเป็นเครื่องบินขับไล่อื่นๆ เรดาร์ของอิหร่านเนี่ยอาจจะตรวจจับได้ก็จริง แต่ต่อให้สกัดกั้นไม่ได้เนี่ย เป้าหมายสำคัญเนี่ยนะครับผมก็อาจจะหลบหนีออกจากพื้นที่ทำให้การโจมตีไม่สำเร็จ แต่ถ้าเป็นเครื่อง F-22 เนี่ยนะครับผมเป้าหมายไม่มีทางรู้ตัวก่อนแน่นอน ซึ่งเพิ่มเติมไปกว่านั้น F-22 เนี่ยสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วย อย่างระเบิดรุ่น B61 ที่สามารถใส่ไว้ใน Weapon Bay ของ F-22 ได้เช่นเดียวกับ F-35 ซึ่งก็เพิ่มเติมนะครับผมความน่ากลัวของเจ้าเครื่องบินลำนี้ไปท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวนี้กับการที่สหรัฐเนี่ยส่ง F-22 ไปคุมเชิงนะครับผมในตะวันออกกลางแล้วทุกคนคิดว่าอิหร่านเนี่ยจะตอบโต้หรือกล้าตอบโต้ไหมทุกคนคิดว่ายังไงนะครับผมลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับในวันนี้ขออนุญาตฝากไว้เป็นข่าวสั้นๆถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ1ปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากการเพียงที่นี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ